I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ทำได้ไงแชทลิเวอร์พูลอาจปาดแมนยูคว้าแข้งเป้าหมายเหตุมีไพ่ที่เหนือกว่าในมือนะครับอุ้ยเหตุกันคักเหตุกันแน่ปาดมันโหลดครับพ่อแม่พี่น้องเกิดอะไรขึ้นกันแน่ลิเวอร์พูลอาจปาดหน้าแมนยูนะครับคว้าแข้งเป้าหมายที่เล็งมานานไปแทนเหตุมีไพ่ที่เหนือกว่าอยู่ในมือนะครับกูปอกเก่าสองเด้งเว้ย ไนส์ไมตินนะครับสื่อท้องถิ่นของฝรั่งเศสรายงานมาว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจใช้ความได้เปรียบในการคว้าตัวชองคลาโตดิโบปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสของนีสรองจ่าฝูงในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเพื่อปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับลุ่งลีกที่หล่นไปรั้งอันดับที่แปดแล้ว ทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูนะครับต่างก็กำลังต้องการเสริมทัพในตำแหน่งนี้โดยหงส์แดงต้องการตัวแทนเจอมาเตปที่บาดเจ็บยาวและอาจจะแยกทางกันหลังหมดสัญญาในฤดูกาลนี้ขณะที่เวอร์กิล ฟานไดค์ก็มีอายุครบ สามสิบสาม ปีในเดือนกรกฎาคมนี้ส่วนปีศาจแดงเองนะฮะก็ต้องหาแนวรับเข้ามาแทนที่จอห์นนี่อีแวนที่หมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้รวมถึงราฟาเอลวารานที่จะไม่ใช้ออปชั่นต่อสัญญาใหม่อีกหนึ่งปีอีกด้วย ก่อนหน้านี้แมนยูมีข่าวว่าอยากจะได้ตัวชองคลาโตดิโบมาเสริมทัพตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแต่ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลอาจชิงความได้เปรียบคว้าตัวไปร่วมทีมแทนโดยนอกจากจะมีผลงานที่ดีกว่าในเวลานี้และยังมีอิบราฮิมาโกนาเต้เพื่อนสนิทในทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ด้วย และจะใช้เป็นเครื่องมือในการเกลี้ยกล่อมซึ่งหากใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเกลี้ยกล่อมได้สำเร็จให้ย้ายจากนีสมาผนึกกำลังเกมรับด้วยกันในถิ่นแอนฟิลด์ก็อาจจะมีความเป็นไปได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้นักเตะนะครับก็หลายๆนักเตะนะครับไม่ค่อยอยากย้ายไปสู่แมนยูนะครับเพราะว่าระบบทีมหรือว่าตอนนี้ทีมแมนยูไม่น่าที่จะย้ายไปสู่นะครับทีมเหมือนกับลิเวอร์พูลที่รักกันเหมือนครอบครัวแล้วก็มนต์ขลังของสนามแอนฟิลด์นั่นเองโดยสำหรับชองคลาโตดิโบนะครับก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลสเปอร์และปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่จากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอีกด้วยแต่ที่น่าสนใจเช่นเดียวกับแมนยูลิเวอร์พูลโดยคาดการณ์ว่านี้ต้องการค่าตัวประมาณหกสิบล้านยูโรนะครับราว สองพันสามร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ คนนี้สูงยาวเข่าดีนะครับนิ่งเข้าบอลเร็วบอลแม่นนะครับยืนตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยมและที่สำคัญคือฟิตมาจับคู่กับโกนาเต้เนี่ยรับรองว่ามันแน่นอนนะจ๊ะ โรมาโน่เผยสถานการณ์สองกองหลังของลิเวอร์พูลหลังตกเป็นเป้าหมายของทีมจากลีกซาอุดิอาระเบีย ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวฟุตบอลชื่อดังที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งออกมาเปิดเผยว่าเจอมาติปกับโจโกเมสสองเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะครับจะยังไม่ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้ โรมาโน่กล่าวว่าแม้จะพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปยังอัลอิติฟักแต่เจโอมาติปก็จะไม่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลในตอนนี้แต่ในช่วงฤดูร้อนมันอาจแตกต่างกันออกไปความสนใจจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียก็สามารถดึงดูดเขาไปได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่สำหรับโจโกเมสแล้วผมมองว่าไม่มีทางเลยหรอกครับที่จะย้ายออกไปเพราะเขายังอยู่กับลิเวอร์พูลนักข่าวเลือดมักกะโรนีกล่าวนะครับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามาติฟกับโกเมสตกเป็นข่าวว่าสตีเวน เจอราร์ดเทรนเนอร์ของอัลอิติฟักเป็นสองเป้าหมายแรกที่ต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยนะฮะโดยมาติฟจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้ขณะที่โกเมสยังเหลือสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยสำหรับอัลอิติฟักที่มีปัจจุบันอดีตนักเตะลิเวอร์พูลค้าแข้งอยู่หนึ่งรายนั่นก็คือจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางจอมเก่านะครับแต่เฮนโดก็อยากจะย้ายออกแล้วนะครับใจบอยู่ละครับพ่อแม่พี่น้อง ด่วนลิเวอร์พูลกรี๊ดลั่นแข้งพันล้านอยากย้ายซบหงส์แดงแม้หลายทีมตามจีบ ดาวเตะเจ้าของค่าตัวพันล้านตกเป็นข่าวต้องการย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลภายในเดือนมกราคมนี้ รายงานจากแอนฟิลด์เซนทรัลนะครับรายงานมาว่าอันราตาลินดาเดยอดกองกลางอนาคตไกลของฟูมิเนเซ่ต้องการย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลภายในเดือนมกราคมนี้ แต่ลิเวอร์พูลจะเอาหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะหลังจากที่เขาเลือกปฏิเสธลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองนะจ๊ะ เดอะซาอังราในวัย ยี่สิบสอง ปีได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางดาวรุ่งที่มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของบราซิลณเวลานี้นั่นทำให้กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรรวมไปถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลแต่ล่าสุดนะครับ การสนใจของหลากหลายสโมสรนั้นดูเหมือนว่าค่อยๆเบาบางลงไปหลังจากฟุลแลมไม่สนใจอีกแล้วลิเวอร์พูลก็ได้ถอนตัวออกมาจากดีลนี้แล้วนะครับและทีมต่างๆก็ยังเงียบอยู่เช่นเคย อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดนะครับอังแรรู้สึกเสียดายที่ปฏิเสธย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้เขาเนี่ยพร้อมแล้วนะครับว่าต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นและกำลังเฝ้ารอข้อเสนอจากหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยอังรานะครับมีค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทส่วนหนึ่งในคู่แข่งของหงส์แดงอย่างฟูลแลมได้ยุติความสนใจอังแรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากมองว่าหงส์แดงนั้นมีโอกาสสูงกว่าภูเขา แต่ล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็ ไม่น่าจะไปซื้ออังแรแล้วครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้วัตรุเอนโดนะครับสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพทำให้อังแรนั้นนะครับหากย้ายมาแล้วจะทำให้โอกาสการลงสนามของ วัตรุเอนโดนั้นน้อยลงไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับไม่ย้ายมาตั้งแต่ตอนแรกตอนตลาดซัมเมอร์ลิเวอร์พูลยื่นไปแล้วนะครับแต่อังแรปฏิเสธเพราะต้องการช่วยฟูมิเนเซ่ก่อนนะครับใน การคว้าแชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรสหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับโดนปฏิเสธก็ไปคว้าตัวเอนโดมานะครับในช่วง ท้ายๆของตลาดนักเตะแล้วก็ปั้นจนโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ลิเวอร์พูลก็เลยไม่สนใจอังแรอีกต่อไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวของนักเตะเนี่ยอยากย้ายซบหงส์แดงใจจะขาดนะครับโอ้โหเอาละครับ ก็สถานการณ์พลิกไปพลิกมานะครับแต่ตอนนี้แน่นอนนะครับลิเวอร์พูลต้องมาลุ้นอีกครั้งว่าอยากจะเอาอังแรมาสู่ทีมไหมถ้าเอามาเนี่ยวาตุรุเอนโดอาจจะถูกบดบังในเรื่องของโอกาสการลงสนามก็เป็นไปได้ส่วนบอสของเราปั้นวาตุรุเอนโดขึ้นมาได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ไม่เชื่อก็แล้วแต่ลอเรนสันนะครับทำนายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกหนึ่งทีมใหญ่พังคาบ้านมาร์คลอเรนสันกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาทำนายทายผลการแข่งขันพรีเมียร์อังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ วีคนี้โดยหนึ่งทีมใหญ่พังคาบ้านวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับมาร์คลอเรนสันกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาทำนายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สัปดาห์นี้โดยที่ทีมใหญ่อย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์จะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดจะบริจาคสามแต้มให้กับผู้มาเยือนอย่างไกเดทอนท็อตแนมสเปอร์ที่มีอังเก้ปอสเตคูกูเป็นเทรนเนอร์ชาวออสเตรเลียกูเมืองเงียนนะครับโดยมาร์คลอเรนสันทำนายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้มีดังนี้เบอร์ลี่จะเสมอกับลูตันทาวน์ หนึ่งหนึ่ง เชลซีจะชนะฟูลแลม สองหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะแพ้แมนเชสเตอร์สองศูนย์ เอเวอร์ตันจะชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแพ้ท็อตแนมสเปอร์ หนึ่งสอง นะครับส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราไม่มีโปรแกรมลงเล่นนะครับพักนะฮะ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ